สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ผมจะมา รีแอคชั่น The Series เนาะนักร้องชื่อก้องฟ้า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบแล้วนะครับ หลังจากที่คุณชัยวัฒน์ได้ทำ The Series มาหยุดที่ อี พี ที่สิบสามนะครับ คุณชัยวัฒน์ก็ได้ทำ อี พี ย่อยลงไปอีกประมาณสี่คลิปนะครับ เนื่องจากว่าคุณชัยวัฒน์บอกว่าถ้าจะทำ อี พี ที่สิบสี่ น่าจะเป็นหลังจากที่คณะหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเปิดฤดูกาลไปแล้วประมาณสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ เพื่อที่จะได้มีข้อมูลใหม่ๆนะครับ เพราะว่าคุณชัยวัฒน์ก็ได้รวบรวมคลิปต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับฟัง cover ไปแทบจะทุกมิติแล้วนะครับ คุณชัยวัฒน์ก็บอกว่าอยากได้ข้อมูลใหม่ๆนะครับ เพื่อให้มีอรรถรสในการรับฟังนะครับสำหรับ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สิบแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆรับฟังได้เลยนะครับ
ท่านสามารถติดตามนักร้องหมอลำชื่อก้องฟ้า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง โดยเรื่องเล่าชัยวัฒน์ได้ทุกช่องทางออนไลน์ ท่านชอบเนื้อหา ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยครับ ผู้คนหลั่งไหลซื้อตั๋วเข้าชม หมอลำคณะ สาวน้อยเพชรบ้านแพง จากบัตรราคาแค่หลักร้อย เมื่อนางหง นักร้องชื่อก้องคนนั้น ขึ้นประทับบัลลังก์เท้าสัมผัสเวที จากบัตรราคาหลักร้อย ปรับทะยานขึ้นไปเอง โดยอัตโนมัติ ไปเป็น บัตรราคาหลักหมื่น ประหนึ่งศิลปินระดับโลกกำลังเปิดการแสดงกลางทุ่ง ก็ไม่ป่าน ปรากฏการณ์ที่เราได้เห็นเป็นประจำคือ เอฟ ซี ทุกเพศทุกวัย เดินกรูเข้าประชิดเวที เพื่อให้ได้เห็นเต็มตา เทียบดังนางฟ้านางสวรรค์มาฟ้อนมาลำให้ดูนั่นเชียว เรื่องเล่าชัยวัฒน์ได้มีโอกาสย้อนดู บทสัมภาษณ์ คุณนพดลดวงพร แห่งวงหมอลำเพชรพินทองที่ยิ่งใหญ่ในอดีต ท่านได้เล่า วิวัฒนาการวงหมอลำ ในยุคของท่าน และเราได้เห็นรอยยิ้มของท่าน ยิ้มอย่างภูมิใจที่วงการหมอลำ ยุคนั้นผ่านมาถึงยุคนี้ ผลิดอกออกผลสวยงาม และยังนำนำพาวงการหมอลำฝ่าฟันจนขึ้นสู่ยุครุ่งเรืองสวยงาม ผู้คนยอมรับไปทั่วประเทศ เรารู้สึกภูมิใจแทน วงการหมอลำแทนคนอีสาน ที่มีวัฒนธรรมสวยงาม เจิดจรัสไปในโลกแห่งเสียงเพลง มรดกล้ำค่าที่ท่านนำทางมา มารุ่งเรืองสุดขีดในยุค หมอลำเสียงอีสาน และมาถึงจุดพีคอีกที ในยุคหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำทัพโดยคุณโจและมีแม่เหล็กชั้นดีเยี่ยมอย่างอุ๋งอิ๋งนั่นเอง สำหรับ อี พี นี้เรื่องเล่าชัยวัฒน์จะพาย้อนดูคำพูดดังวาจาสิทธิ์ของเธออีกครั้งเราได้ฟัง คำสัมภาษณ์คุณนพดลดวงพร ครั้งที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านพูดให้เห็นภาพความเป็นไปแต่นั้นเป็นการเล่าอดีตที่เกิดขึ้นไปแล้วแต่คราวนี้เราได้ฟังคำพูดของอุ๋งอิ๋งได้กล่าวถึงเรื่องอนาคตที่ยังไม่เกิดและกำลังดำเนินไปและยังต้องพิสูจน์ในอนาคตกล่าวไว้ในห้องอัดกับคุณโจกราวหนึ่งว่าลาสิพาพ่อรวยพันล้านสิ่งที่พูดไว้คราวนั้นหากดูมูลค่างาน ที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้มูลค่างาน น่าจะเกิน หลักพันล้านไปแล้วด้วยซ้ำเพียงแต่งานนั้นๆยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นเงินเท่านั้นเอง แม้จะมีวาจาดั่งวาจาสิทธิ์แต่วาจานี้จะให้พรให้สิทธิ์ตามวาจาสิทธิ์นั้นแด่คนที่ดูดั่งประหนึ่งผูกพันธสัญญาไว้ในอดีตจะมากจะน้อยก็ตามพันธสัญญาที่ผูกติดกันไว้แต่ปรางอดีตแต่ก็หาได้ละเลยคนที่กำลังลำบากตกทุกข์ได้ยากโดยให้โชคลาภนั้นผ่าน คาถาอุ๋งอิ๋งนั่นเอง หากเปรียบคณะหมอลำเป็นดั่งฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษใครๆก็มีทีมฟุตบอลในดวงใจของใครของมัน เราพอเข้าใจประเด็นดราม่าวงการฟุตบอลนั้นและวงการหมอลำนั้นเล่าก็คงไม่ต่างกันสักเท่าไหร่ประเด็นดราม่าจึงเป็นสีสันของทุกวงการเสมอ มาถึงตรงนี้บนเวทีคืนนี้เสียงดนตรีที่เคยดังขโมงโฉงเฉงก่อนหน้านี้เมื่อนักร้องชื่อก้องคนนั้นขึ้นแสดง และร้องเพลง เสียงดนตรีกลับกลายเป็นดั่งต้นไมยราบที่โดนมือสัมผัสต่างล้มใบลงอ่อนน้อมไปตามเสียงร้องคล้อยตามแต่โดยดี เสียงร้องผสมเสียงดนตรีช่างไพเราะเสนาะหูดีจัง เรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไรโปรดติดตามใน อี พี ที่สิบเอ็ดครับ
ก็จบลงแล้วนะครับเพื่อนๆ ผมนั่งคุยกับคุณชัยวัฒน์อยู่ ระยะหนึ่งนะครับก่อนที่จะมารับงาน ต่อจากคุณชัยวัฒน์นะครับคุณชัยวัฒน์บอกว่า ช่วงที่คุณชัยวัฒน์ทำคลิปอยู่นั้น วงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง กำลังดำเนินการ แสดงอยู่นะครับ แล้วเกิดประเด็นดราม่าขึ้นมากมายนะครับ เรื่องดราม่าเหล่านั้น ล้วนแต่เกิดจาก ทั้งภายในและภายนอก คุณชัยวัฒน์ได้จดบันทึกเรื่องราวเอาไว้ว่าประเด็นดราม่าใด ที่เป็นประเด็นสำคัญสำคัญ คุณชัยวัฒน์แจ้งว่ามีหลายสิ่งที่ดราม่าจากผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นทั้งภายในและภายนอกนะครับ อีกประเด็นหนึ่งก็คือความดังนะครับ ความดังของน้องอุ๋งอิ๋งนี่เกินที่จะฉุดอยู่ก็คือดังทะลุฟ้าไปแล้วนะครับ แต่ยังมีหลายประเด็นดราม่าที่ขึ้นมาแทรกระหว่างความดังของเธอ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับ เราไปชมใน อี พี ที่ สิบเอ็ด อี พี หน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆถูกอกถูกใจนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เรานะครับ ขอบพระคุณมากครับ